ไปเกาะติดความเคลื่อนไหวนายกรัฐมนตรีในช่วงบ่ายก่อนนายกแถลงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมว่าหลังจากนี้จะไม่มีการเจรจากับกัมพูชา
ทางด้านนายกอนุทินนะคะ ประกาศจุดยืนค่ะ บอกว่าปิดประตูเจรจา แล้วก็บอกว่าหมดเวลาที่ขอให้ไทยอดทน ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงนายกอนุทินค่ะ
คงไม่ใช่เจรจาแล้วครับ ถ้า เขาดำเนินการกับเราถึงขนาดนี้ เรา รักษาอธิปไตยของเรานะครับ ในเรื่องของรายละเอียดเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของ ยุทธวิธีหรือว่าการดำเนินการทางการทหาร ไม่สามารถที่จะมา เปิดเผยได้นะครับ
ท่านนายกปัญหามันมันค่อนข้างยืดเยื้อถ้าถามตรงๆเลยรอบนี้มันมันจะต้องพังกันไปเลยไหมท่านนายก เราเราจะต้องเอาให้ถึงที่สุดไหมครับ
ก็ ทางกองทัพเขา ก็มี แนวทางในการดำเนินการแล้วนะครับ เราทำเพื่อรักษาอธิปไตย รักษาเกียรติภูมิ แล้วก็รักษาความปลอดภัยของ พี่น้องประชาชน
ประชาชนคาดหวังให้เหตุการณ์ครั้งนี้มันจบลงนะครับ จะเป็นไปอย่างนั้นไหมครับ ให้มันให้ให้เขาไม่สามารถมารุกรานหรือโจมตีเราได้อีกอะครับ
ด้วย แสนยานุภาพของกองทัพไทย นะครับ เราก็มีความมั่นใจว่า ไม่ควรที่จะมีการโจมตีจากประเทศเพื่อนบ้านใดๆได้
ท่านนายกครับแล้วยังเปิดช่องให้เจรจาอยู่หรือเปล่าครับผม
คงไม่ใช่เจรจาแล้วครับ ถ้า เขาดำเนินการกับเราถึงขนาดนี้ นะครับ แล้วเราก็ได้ ทำการตอบโต้ ให้เขาเห็นเที่ยวนี้น่าจะชัดเจนแล้วว่า การตอบโต้ของเราเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการตอบโต้เพื่อ ส่งสัญญาณใดๆมันเป็นการตอบโต้เพื่อให้เขาเห็นว่าเขา เขาไม่ควรจะเข้ามา คุกคามอธิปไตยของประเทศไทยแล้วนะครับ ดังนั้น การเจรจาก็คงไม่มีแล้ว จากนี้ไป ประเทศกัมพูชาก็ต้องทำตามถ้าถ้าจะ หยุดสู้หยุดสู้รบกัน ก็ต้องทำตาม สิ่งที่ประเทศไทยกำหนด
ในเรื่องของการอพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเจ็ดจังหวัดอะไรต่างๆ ตรงนี้เนี่ยเรียบร้อยดีใช่ไหมคะท่านนายก
ผมกำชับแล้วก็ได้เรียกประชุม ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะครับให้ดูแลพี่น้องประชาชนที่ต้อง อพยพไปยังศูนย์พักพิงนะครับด้วยมาตรฐาน ที่สูงสุดเท่าที่เขาจะทำได้ ได้ให้ ผู้ว่าได้ใช้ผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งเจ็ดจังหวัดได้ใช้งบประมาณ ที่ประกาศเป็นพื้นที่ เสี่ยงภัยนะครับ ได้ให้ดำเนินการอย่างเต็มที่
ท่านนายกครับหากว่าทางกัมพูชามีการใช้อาวุธนอกพื้นที่ยิงเข้ามาในประเทศไทยครับมีความจำเป็นต้องพิจารณาเรื่องของการตอบโต้นอกดินแดนไทยไหมครับ
อ้าวก็ วันนี้ยังไม่ชัดอีกนะ
ท่านนายกครับตอนนี้เหมือนทางสื่อต่างประเทศเขาเหมือนรายงานด้วยไม่แน่ไม่แน่ใจด้วยความคลาดเคลื่อนหรือความเข้าใจผิดว่าประเทศไทยเป็นฝ่าย
เขาต้องเชื่อ
ฐานโจมตีก่อนเราจะต้องชี้แจงไงครับ
เขาต้องเชื่อข้อมูลของประเทศไทยครับเพราะประเทศไทย ได้พิสูจน์ให้เห็นใน ทุกเวทีว่าเรารักสงบอยู่ตลอดเวลา เราเป็นฝ่ายที่ถูกคุกคามถูกกระทำ นะครับถูกรุกราน แล้วก็ถูกยั่วยุ นะครับ ในทุกๆกรณี ได้มีการ แสดงหลักฐานให้เห็นได้มีการยื่นหนังสือไปยัง องค์กร นานาชาตินะครับเรามีความมั่นใจว่าเรา ได้ พิสูจน์และยืนยัน แล้วว่าเราไม่ใช่เป็นฝ่ายรุกรานใคร แต่เราก็ไม่ยอมให้ใครรุกราน แน่นอนนะครับ
ท่านนายกคะการปกป้องอธิปไตยเราทางฝ่ายความมั่นคงสามารถเปิดเผยได้ไหมคะจะใช้เวลากี่วันให้มันเบ็ดเสร็จจบ เขามองว่ายิ่งสั้นยิ่งดีแต่ต้องจบอะค่ะ
เปิดเผยไม่ได้ครับเรื่องของ ยุทธศาสตร์ นะครับ โดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่มีความขัดแย้งและมีการสู้รบกัน ก็ต้องขอความร่วมมือผู้สื่อข่าวด้วยว่า คำถามเหล่านี้ไม่ควรจะถามเพราะถามปุ๊บมันก็เท่ากับไป สาวไส้ให้กากิน ไม่เป็นผลดีกับประเทศ ของเราเราจะรบ อย่างไรเราจะ ป้องปกป้องอธิปไตยของเราอย่างไรหรือเราต้องการให้ มีความพร้อมแค่ไหนเนี่ย นะครับ ตรงนี้ก็ต้องให้ ต้องต้องถือว่าเป็นเป็น เป็นสิ่งที่เราต้องเก็บรักษาไว้ให้เป็นความลับให้มากที่สุด
ท่านนายกครับอย่างฝ่ายการเมืองในประเทศเนี่ยควรยุติไว้ก่อนนะที่จะยื่นนู่นยื่นนี่อะไรครับในสถานการณ์นี้ครับ
ผม ต้องไปถาม ต้องไปถาม คนที่ต้องการจะทำเช่นนั้นมากกว่าผมก็ทำหน้าที่ของผมในขณะนี้ผมเป็น นายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำประเทศ นะครับเป็นผู้ที่จะต้องรักษาแผ่นดินรักษาอธิปไตยของ ประเทศไทย ผมก็จะต้องใช้หน้าที่และอำนาจ ที่ผมมีอยู่ ที่จะปกป้องประเทศไทยของเรา ให้ ให้มีความปลอดภัยสูงสุดแล้วก็ให้ ไม่ไม่ให้มีใครมา ดูหมิ่นเหยียดหยามหรือมา ก้าวก่ายในเกียรติภูมิ ในอธิปไตยของของของเรา
ตัว Joint Declaration นี่คือถือว่าฉีก
ไม่มีแล้วครับจำไม่ได้แล้ว
เหตุครั้งนี้ที่มีผลต่อการตัดสินใจให้ยุบสภาเร็วหรือช้า
ไม่เกี่ยวครับ ผม ได้ ออกคำสั่ง ให้ข้อสั่งการในฐานะรัฐบาล ซึ่งเป็นคำสั่ง เป็นข้อสั่งการผ่านกระบวนการที่ถูกต้อง ตามกฎหมาย นะครับไม่ใช่เป็นคำสั่งของบุคคลแต่เป็น ข้อสั่งการของรัฐบาลที่ทำให้ผู้ปฏิบัติก็คือฝ่ายกองทัพได้ ฝ่ายกองทัพฝ่ายปกครองนะครับได้ดำเนินการ ด้วยความ มั่นใจ นะครับด้วยความ สบายใจว่ารัฐบาลให้การสนับสนุน ทุกรูปแบบในการที่จะ รักษาอธิปไตยของประเทศ เป็นเป้าหมายสูงสุดนะครับ
ตั้งแต่เกิดเหตุมาเราได้คุยกับคุณทรัมป์แล้วก็คุณอันวาหรือยังครับท่านนายก
ไม่คุยครับ
ไม่ไม่จำเป็นต้องแจ้งเขาก่อนไหมครับ
อันนี้เป็นเรื่องของประเทศไทยกับประเทศคู่กรณีครับ
กังวลว่าจะส่งผลต่อการเจรจาภาษีไหมครับ
ไม่กังวลครับ
อย่างเมื่อเช้าท่าน
โอเคนะ
อันวาก็มีการโพสต์นะครับตอนนี้มีการ
ไม่ได้โพสต์ให้ผมนะ
โอเคพอแล้วครับ ปล่อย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 
จะจะพูดเนี่ย ถ้าจะบอกให้ ให้ ประเทศไทยทำอะไร ผมก็วิงวอนว่า คนที่เกี่ยวข้องคนที่เป็นพยานควรจะต้องไปพูดให้กับคนที่รุกรานประเทศไทยให้หยุดการกระทำ เช่นนั้นเสียก่อน ไม่ใช่มาบอกให้ประเทศไทยเรา ยังต้องอดทนต่อไปยังต้อง เอ่อหยุดยังต้อง ดำเนินการอะไรด้วยตัวเราเองไม่ได้มันเลยเวลานั้นไปแล้ว
ท่านนายกครับ
ถ้าอยากจะหยุดก็ไปบอกคนที่รุกรานเราให้หยุด
ท่านนายกครับรอบนี้จะไม่มีคำสั่งหยุดยิงแล้วใช่ไหมครับท่านนายก
คุณเชื่อคุณเชื่อ คุณเชื่อกองทัพไทยหรือเชื่อ หรือเชื่อศัตรูเรา ใช่ไหม คุณถามได้ยังไงว่าเขาก็บอก ผมเป็นคนไทย กองทัพไทยเป็นกองทัพที่เชื่อถือได้ รัฐบาลไทยเชื่อกองทัพไทย
นายกท่านนายกครับ
ขอบพระคุณครับ
นายกอนุทินประกาศชัดเจนนะครับว่าหลังจากนี้จะไม่มีการเจรจากับฝั่งกัมพูชาแล้วก็ยื่นคำขาดถ้าเกิดหากอยากจะยุติการสู้รบกัมพูชาต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขของไทยแล้วก็
ค่ะ
ยืนยันว่า หมดเวลาในการที่จะเรียกร้องให้ไทยหยุดยิงแล้ว
นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ ประกาศจุดยืนต่อสถานการณ์ปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยยืนยันชัดเจนว่าจะไม่มีการเปิดช่องเจรจาอีกต่อไปค่ะ เนื่องจากฝ่ายกัมพูชาได้ดำเนินการรุกรานและมุ่งเป้าโจมตีพลเรือนไทย นายกย้ำนะคะว่าปฏิบัติการตอบโต้ของกองทัพไทยในขณะนี้ไม่ใช่เพียงการส่งสัญญาณแต่เป็นการกระทำเพื่อให้เห็นว่ากัมพูชาไม่ควรเข้ามาคุกคามอธิปไตยของไทย หากฝ่ายตรงข้ามต้องการหยุดสู้รบจะต้องปฏิบัติตามสิ่งที่ประเทศไทยกำหนดเท่านั้นค่ะ
อืมคำถามสำคัญก็คือว่าการปะทะกับกัมพูชารอบนี้ทหารไทยจะเอาจริงแค่ไหน
ค่ะ
มีคำตอบมาแล้วจากเสทบ
เสทบนะคะก็มีการประกาศค่ะบอกว่าภารกิจหลักก็คือถล่มกัมพูชาให้สิ้นสภาพทางทหารค่ะ ทางด้านพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพันธ์นะคะด้วงประพัฒน์เสนาธิการทหารบกค่ะเปิดเผยถึงสถานการณ์ปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาว่ากองทัพบกได้วางเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนและเด็ดขาดที่สุดคือการมุ่งทำลายขีดความสามารถทางทหารของกัมพูชาให้สิ้นสภาพเพื่อไม่ให้กลับมาเป็นภัยคุกคามได้อีกในระยะยาวค่ะ เสทบนะคะระบุว่าปฏิบัติการครั้งนี้ไม่ได้มองแค่ผลแพ้ชนะเพียงระยะสั้นแต่ต้องการสร้างความเสียหายต่อโครงสร้างทางทหารของกัมพูชาจนไม่สามารถฟื้นตัวมารุกรานไทยได้อีกนานค่ะทางนี้นะคะเสทหารพลเอกชัยพฤกษ์ก็ย้ำบอกว่าการตัดสินใจใช้มาตรการเด็ดขาดมีจุดประสงค์ก็คือสร้างความมั่นคงที่ยั่งยืนเพื่อเป็นหลักประกันความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับลูกหลานคนไทยในอนาคตจะได้ไม่ต้องเผชิญกับสถานการณ์สู้รบเช่นนี้อีกค่ะ
ความหมายก็คือว่าการรบครั้งนี้ไม่ใช่แค่กัมพูชาแพ้
ค่ะ
แต่นอกจากแพ้แล้วเนี่ยต้องทำให้กองทัพกัมพูชาหมดความสามารถในการสู้รบกับไทย
ก็คือสิ้นสภาพนะคะทางการทหาร
อืม